สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมขวัญชัยเช่นเคยนะครับ วันนี้เนาะก็มาปล่อยรถนะครับที่สาขาสามแยกปักธงชัยนะครับ ที่เห็นอยู่ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัว FRR สองร้อยสิบ แรงม้านะครับ คันนี้นะครับช่วงความยาวนะครับจะอยู่ที่ หก เมตรหก โดยประมาณนะครับคันนี้นะครับ ซึ่งชุดแต่งเนี่ยต้องบอกว่าแต่งน้อยๆนะครับ สไตล์ยุคโควิดเนาะต้องบอกว่าแต่งน้อยๆสไตล์ยุคโควิดนะครับสำหรับด้านหน้านะครับสำหรับเจ้าตัว FRR สองร้อยสิบ ของเรานะครับ ชุดแต่งด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นยื่นย้ำกันชนนะครับ แล้วก็กระจังหน้าชุบเงานะครับ แล้วก็พวกกาบข้างประตูนะครับเหลี่ยมบังโคลน รวมไปถึงเจ้าตัวขากระจกสแตนเลสนะครับ สำหรับเจ้าตัวสเปคนะครับ ตัวกระบะของเรานะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดู ให้มันเห็นภาพกว้างๆเนาะ สำหรับสเปคของกระบะนะครับ ก็จะเป็นสเปคกระบะเหล็กนะครับ เสาสามต้นนะครับ เสาสามต้นใหญ่นะครับ ก็จะมีข้างหน้า ด้านกลางแล้วก็ด้านท้ายนะครับ ส่วนแผงทึบเนี่ยสามารถที่จะเปิดได้นะครับ พับลอนแบบนี้นะครับ แล้วก็ลูกรั้วนะครับ จะเป็นลูกรั้ว แป๊บกลมนะครับ อันนี้จะต้องบอกว่าไซส์ใหญ่พิเศษนะครับ เนื่องจากว่าลูกค้าเนี่ยต้องการความแข็งแรงทนทานด้วยนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ กาดกันมอไซค์นะครับ ก็จะเป็นสแตนเลสพับเข้ารูปนะครับ เดี๋ยวผมไป เดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลัง เดี๋ยวผมพาไปดูทีเด็ดสักนิดหนึ่งนะครับ รถคันนี้นะครับต้องบอกว่า ค้ำคูณใช้คำว่าเฮงมากนะครับ ต้องใช้คำว่าแบบคูณเจ้าของมากนะครับ คือลูกค้าผมอ่ะ คือได้เลขได้เลขแชสซีอะครับ แล้วไปซื้อหวยน่ะ ถูกสาม เลขท้ายสามตัวนะครับสิบใบเลย ก็เลยจัดไฟตองเจเข้าไปนะครับ สวยแบบนี้เลยนะครับ ตอนนี้เนาะผมก็กำลังรอลูกค้ามารับรถนะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับ ต่อมาจากอู่กอรุ่งเรืองนครปฐมนะครับ สีนะครับ ตอนแรกลูกค้าอยากได้เป็นสีเทาแลมโบเนาะที่ ISUZU เพิ่งเปิดตัวไปนะครับ แต่เนื่องจากว่า แกกลัวทำออกมาแล้วมันดูไม่สวยนะครับ ก็เลยเอาเป็นสีขาวดีกว่านะครับ สีขาวแล้วก็ เพิ่มปากนิดจมูกหน่อยเข้าไปนะครับ ก็จะได้ความสวยแบบนี้นะครับ สำหรับกระทะล้อนะครับ กระทะล้อก็คันนี้ไม่ได้ชุบกระทะล้อนะ เป็นกระทะล้อเดิมๆเลยนะครับ ซึ่ง ISUZU นะครับ ก็เปลี่ยนกระทะล้อเป็น สิบเจ็ดจุดห้า นะครับ เป็นยางเรเดียนแบบไม่มียางในนะครับ เป็นยาง เก้าจุดห้า ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินดูรอบรถนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ลูกค้านะครับคันนี้ก็เอาไปวิ่งอุปกรณ์นะครับ เป็นอุปกรณ์รับเหมานะครับ คันจริงสวยมากนะครับ เป็นแต่งแบบสเปคแบบเรียบๆนะครับ แต่งไม่เยอะนะครับ แต่แต่งออกมาแล้ว ออกมาออกมาสวยมากนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ พื้นนะครับก็จะเป็นพื้นเหล็กเนาะพื้นเหล็กสี่มิลนะครับ ทำสีเรียบร้อยนะครับ โปหน้า เดี๋ยวผมรอลูกค้ามารับรถนะครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านไหนนะครับ ที่สนใจนะครับสำหรับเจ้าตัว FRR สองร้อยสิบ แรงม้านะครับ ไม่ว่าจะต่อเป็นกระบะเหล็กแบบนี้นะครับ หรือว่าเป็นกระบะแบบอื่นนะครับ ก็สามารถที่จะพูดคุยสอบถามเข้ามาได้นะครับ ทางผมนะครับ ขวัญชัยรถบรรทุกอีซูซุนะครับ ยินดีให้ข้อมูลทั้งหมดเลยนะครับ อยากได้แบบไหนนะครับ บอกมาเดี๋ยวผมจัดให้นะครับ วันนี้นะครับก็เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ